โอ้ยกล้าแจกขวัญนะวะ สุดยอด
งานมีอาวุโสเยอะมาก
คอยมาของชำรวยแห้งพี่น้อง
ถึงใจพ่อใหญ่เสือค่ะของชำรวยเพิ่นค่ะ
เออ
ของชำรวยแห้งว่าพ่อเขาแจกแห้งนะ
เออ ผู้ใดมากินเอามาให้มาสร้างข่อยเด้อ ผู้ใดมากินเอามาให้มาสร้างข่อยเด้อ
เอานั่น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 
และ เออ
ไปแล้ว ตามค่ะไปงานรักขนมค่ะ
เด็กน้อยรักขนม
เออ
โอ้คนสวงคนเสือม่วงโอ้
อย่าอุ้ม ผู้ใหญ่อูดนะครับผู้ใหญ่อูดขอของชำร่วย2ชุดเลยครับ ผู้ใหญ่อูดขอของชำร่วย2ชุดครับผู้ใหญ่อูด ขอของชำร่วย2ชุดครับผู้ใหญ่อูดครับ เอาให้เลยเอาให้ผู้ใหญ่อูดเลยหลายชุดเลย
ข้าวสารหัวยายรับไว้นะเอาแต่ถุงไป
แม่นัดให้100ควานใส่เสื้อสีม่วง ใครบ้างอ่ะ แม่นัดให้100ควานใส่เสื้อสีม่วงอยู่ช่องอ้นหรือเปล่า ก็หลายคนอยู่นะฮะมีอุมอูดมี บ้านแก้วตานะครับมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
มันก็จะ สวัสดีพี่พิงกี้ค่ะ สวัสดีทุกคนเลย
เออ
ได้ไว้ระบบ โค้งเดอันนั้นได้ พี่พบได้ยังพยายเติม ได้ครบยัง
โอ้ยกอดกันแล้วกอดกันแล้วดึงกันแล้วเอาช้างใส่สีม่วงได้ไหมดิ ก็บอกว่าให้คนใส่สีม่วง100
ไม่
แม่นัดบอก
ทันไหม
ใช้ลูกเอาไว้หรือเปล่า เอาตั้งเรา
ตัวไหน
ถ้าคุณมันคือคนอัวแท้
สาเหตุกันบ่ ผู้ใดคือว่าล้างห่านตีกันอ๋อหมา
เขาคิดกันไว้แล้ว
เอาละอันมาทิ้งขนม
นี่มันมาแล้วมันกินขาดเลย
โอ้ เจ๊ไพพอไปอยู่กับ ช้างงานเนี่ยก็ดูตัวเล็กไปเหมือนกันครับ ช้างใส่สีม่วงแม่นั่นให้200ข้อเดี๋ยวให้ทางนู้นเขาดูเอาเลยนะ ทางแม่อันน่าจะส่งข้อความไปแม่มั้ง แม่อันเขาว่า200ให้นี่บ่ คือว่าอย่างนี้ แม่เจ้าหูเลยบ่
พี่นิรมนนะแม่นัดให้200ค่ะให้อย่างเนาะ
ให้สร้างใส่ม่วง
สร้างใส่ม่วงต้องถามอุ่นแม่นบ่ เออ เสียละ200คนนำบ่
คน100
คน100ผู้ใดใส่เสื้อสีม่วงมา
เอา ทีนี้ไปตึง ทีนี้แลนในเสื้อสีม่วง บอกมาสั่ง
เออ
บ่แม่นเจ้าแอบกินของชำรวยเบิดบ่
ยังอยู่เฮียน
โม่เด้ โม่เม่บ่ท่านได้
ละโม่นะ
ไปมา
เดี๋ยวไปแล้วแล้วอยู่อันนี้แล้วอยู่พี่ฟ้ากับของอันคนหน่อยเป๊ะ
ว่า ไปห้องสองคน แกะไว้ที่บ่
แม่บี้กับสาวอุ้ม เอา หัว ข่อยสิกล้าให้ติ
ตัวไหน
ถือกัน
อีหลีบ่เฮ้ยข่อยสองมือแล้วนี่
ว่าไงเติ้ง เอาอันนี้ให้แม่บี้แน่ข่อยบ่ถือกัน ให้แม่บี้ใส่ชุดสีม่วง ผู้ใดใส่ชุดสีม่วงได้100แม่เอมี่
เจ๊ไผ่เดินกลับมาครับจบงานแล้วแม่ซี กลับบ้านเหลืออะไร35ขวดครับ รอเลย35ขวด
สีม่วงถูกใจแม่ไปเชื่อ
ดีครับแม่อีทสวัสดีครับ นั่นก็สีม่วงนี่สีม่วง ปะอุ้มปะอุ้มปะ อุ้มปะอุ้มปะ เฮ้อุ้มกลับบ้านแล้วเว้ย อุ้มปะ เอาปะ นี่ไปอุดอุ้มปะ กลับบ้านปะ ไปอุดแล้วมาสนจะอุ้มละแล้วจะเอาของชำร่วย ปะ ดี
นั่น
เหลือชิ้นเหลือชิ้น
อย่างไปพูดมันถึงเงี้ยเขา
อะไร35ขวดน้ำมะพร้าวไง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาขึ้นบอบักนั้นมา บักสวดไหม ซื้อแล้วบ่
ท่านคนจังสี่เลยไหม
แข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อ
เดี๋ยวขออนุญาตออกจากไลฟ์นะคะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ลูกสาวกำลังมากพี่น้องลูกสาวแต่งตัวอยู่ เขาจะไหวพ่อไปเหรอ
เจ้าเจ้าไป
นาโน นาโนอย่างนาโนเอ้ย นาโนครับนาโนครับ เออเอา
มาบ้านกล้องได้เนี่ย
เอียงเอียงเนี่ยเตะ วิเตะเตะแล้วเตะแล้ว เอียงวิจกดาบเตอร์เว้ย เตอร์ยา เออ เอียงดิ เอียงดิ ไหวแม่อ๋อไหวแม่วันเกิดไหวแม่อ๋อ
เอากาขี้สั่งก็ว่าให้สั่งเก็บเงินเอาเก็บพวงมาไล่มาทันนี่เอา เก็บลูกเก็บเก็บ
กับความจะเป็นเนาะ
ก็เลยว่าปล่อยให้แม่บัดนี้
บอกหัดเก็บเงินเก็บอยู่
มอเตอร์ไซค์เป็นดำโบด
ก็หัวหัวเลยเนาะบัดนี้
อะไรไอ้อุ้มเลย
ก็หัวหัวบัดนี้เอาข้อลูกข้อข้อ
เออ
ข้อหัวหัวนะเออ
เออ
เออบอกคนต้องข้อบ่
อ๋อ ก็ต้องติดพอต้องถือนะดูด
บ่ ก็ลองยัง
ยามไปกับมูหรือเปล่าโอ้ไปกินขี้กันไปกินขี้กันไปกินขี้แล้วลุกลุก
มันฮักที่เลยแต่ปัญหานี่
เออ พี่เลิศจะเอาไปให้พ่อนะพี่น้อง ไม่ต้องห่วงพ่อผูกโซ่ไว้แล้ว พ่อผูกโซ่ไว้แล้วไม่ต้องห่วงครับ อุ้มบุญดิยังนะอุ้มบุญดิ อ๋อไม่ดีลูกไม่ดียัง โอ้อุ้มบุญมาหาละโอ้รักพ่อรักพ่อไปนะโอ้ยเนาะ โอ้ยนาโน่คือผักถิ่นนะนาโน่ไหม ฮะ อุ้ม กินกล้วยปุ้ม
ยันง่ายอยู่ค่ะยันง่ายอยู่
เออ
นี่แหละจังกวน เรื่องว่าไปไหน
หัวจับโน่หัว
อ่ะเร็ว
เตอ
นี่น้ำเพิงเด้อ
ไป อุ่มไป อุ่มไป เดี๋ยว ไปดิปะเข้าไปกิน นาวผ้าอุ้มปะ แตงโมอุ้ม เออเตะจะเป็นเตะบักเตอร์ พาอุ้มกลับบ้านแล้วครับเอาเสยวะ โอ้ จะอยู่กับพี่บัวเหรอมั้งนี่ อุ้มนี่ พองอนแล้วเร็วกลับบ้านกลับไปไอ้อุ่นเร็วเร็วเร็ว
ไปเลยเจ้า มันมองจะเอาไผเลยก็ดีเอาแต่เจ้าคนเดียว
แมนวอ หุ่นไปตามพอดอยไหนมันนั่น
มา อย่าไปหาพ่อดอยอันตรายโอเค ไปส่งไฟเลย
ส่งอุ้มบุญถึงบ้านแล้วนะครับวิ่ง ตามตอยถ้าเป็นนาโนคงจะวิ่งเตลิด นาโนก็คงวิ่งเตลิด โอเคกลับบ้านครับผม